มันเป็นแบบ ใช่เลยสบู่แบบในฝันพี่ตั๊กเลยอะไรเงี้ย ทำไมพี่ติดสบู่ก้อนเพราะว่าพี่ไม่ชอบแบบว่าเวลาล้างหน้าแล้วมันแบบลื่นๆเหมือนยังล้างออกไม่หมดอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าบางอันล้างแล้วหน้าแห้งมันสากอะไรเงี้ยแต่เนี้ยมันอยู่ตรงกลางกำลังดีเลยล้างแล้วหน้าไม่เอียดค่ะ ชอบกลิ่นอ่ะกลิ่นมันไม่ฉุนไม่อะไรอ่ะ กลิ่นมันธรรมชาติมากเลย กลิ่นดีมาก พี่ชอบตรงที่ว่าทุกคนมันไม่ลื่น แล้วก็มันก็ไม่เอียดมันชุ่มชื่นกำลังดี ชอบแค่ล้างหน้าเดียวหน้าก็ใสแล้วอ่ะ นี่ชอบมากเลยแค่นี้ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะแบบให้หน้าแบบปิ๊งแบบโดยเร็วเลยนะต้องไปต่อด้วยเซรั่มแล้วก็ครีมของพี่ตั๊กนะซึ่งก็อยู่ในเซตเดียวกันนี้แหละอันนี้ขอล้างหน้าก่อนละกันนะ